สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้านะครับผมเป็นชุดซ่อมดิสนะครับ ยี่ห้อโตโยนะครับ เป็นชุดซ่อมดิสยี่ห้อโตโยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาแกะให้ดูเป็นของ Altis นะครับ เป็นชุดซ่อมดิสหลังนะครับสำหรับ Altis เนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ที่เป็นรุ่นดรัมเบรกกับรุ่นดิสเบรกนะครับ อันนี้คือดิสเบรกนะครับของ Altis ตัวแรกนะครับ ปี 04 ถึงปี 06 หรือ Altis Limo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ว่าใน 1 ชุดซ่อมดิสเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือใน 1 ชุดนะครับ จะประกอบไปด้วย เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะฮะ จะประกอบไปด้วย ยางกันฝุ่นสลักเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นยางกันฝุ่นสลักเบรกนะครับ สำหรับ2ล้อ อันนี้คือ2ล้อหลังนะครับ มีจาระบีสำหรับหล่อลื่นลูกยางเบรกมาให้นะครับ ยางกันฝุ่น นี่ครับ แล้วก็ยางกันฝุ่นลูกสูบ อันนี้จะเป็นชุดยางกันฝุ่นสลักดิสนะครับ อันนี้จะเป็นยางกันฝุ่น ลูกสูบเบรกนะครับ ส่วนตัวนี้คือหัวใจสำคัญเลย ก็คือ ลูกยางเบรกนะครับ ที่มันอยู่ตรงกระบอกเบรกนะครับ นี่2ตัวนะครับ2ล้อหลัง อันนี้เป็นจุกไล่ลม ปิดหัวไล่ลมนะครับ แล้วก็ แหวนล็อกยางกันฝุ่น2ตัว แล้วก็แหวนทองแดงนะครับ4ตัวนะครับ นี่คือใน1ชุดของยี่ห้อโตโยนะครับ จะประกอบไปด้วยแบบนี้เลย นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆก็เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะเป็นยี่ห้อโตโย ส่วนตัวอื่นๆก็เหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้เป็นดิสหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ เรามีเกือบทุกรุ่นยี่ห้อโตโยนะครับ หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นเราก็มีราคาก็จะถูกลงไปนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ เบอร์โทร 0867564161 ครับผม ขอบคุณมากครับ